ครับวันนี้อยู่กับหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งอีกแล้วนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้หลังคาค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ครับหลังคาสองหลังที่เตรียมไว้นะครับ เป็น จี สาม ทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้กำลังจะติดตั้งนะครับเป็นการรีวิวก่อนติดตั้งหลังคา Carryboy นะครับซีรีส์ห้าในรถนี่ฮะสีดำฝั่งโน้นเรียกว่า Vigo Champ นะครับ นี่ฮะติดตั้งหลังคาจากค่าย Carryboy นะครับ เป็นหลังคามือสองสภาพนี่ถ้าไม่บอกนี่มือหนึ่งดีๆนี่เองนะครับอุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหลังนะฮะ ไฟติดนะครับนี่ฮะกุญแจล็อกได้นะครับไฟในเก๋งก็ติดติดครบเลยนะฮะแบบนี้ อุปกรณ์ครบนะฮะพร้อมติดตั้งนะครับ นี่ฮะผ้าข้างในนี่ใหม่กริบเลยครับผ้าข้างในครับเราทำให้ใหม่เลยนะครับหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ไฟในเก๋งก็ติดด้วยฮะติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกไม่เจาะรถนะครับ สำหรับใครที่มองหาหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งติดตั้งในรถของท่านสอบถามเพิ่มเติม ในช่องทาง YouTube Studio นะฮะ หรือสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ